นะข้อนี้อยากรู้ว่านักเรียนห้องนี้มีทั้งหมดกี่คนนะครับนะบางคนก็จะไป ตั้งเลยว่าให้มีนักเรียน x คนอะไรแบบเนี้ย นะอยากรู้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน นะ แต่ถ้าเป็นครูครูจะไม่ไปตั้งว่านักเรียนเป็น x คนนะ เราดูเรื่องราวก่อน คือถ้าเราสมมตินะถ้าเราไปตั้งให้นักเรียนเป็น x คน สมมตินะ ตอนที่พูดถึง วันนี้มีนักเรียนมาเรียนเพียง2ใน3มีนักเรียนมาเรียน2ใน3ของทั้งหมดมันก็จะกลายเป็นว่าต้องติดเศษส่วน เห็นไหมครับต้องติดเศษส่วน งั้น คุณครูจะไม่ตั้งจำนวนนักเรียนให้เป็น x นะ ครูจะมองว่าอย่างนี้ก่อน นักเรียนทั้งหมดมี3ส่วน นักเรียนทั้งหมดมี3ส่วน วันนี้มา2ส่วน นี่คือมา แล้วก็ไม่มา1ส่วน งั้นครูก็จะตั้งให้จำนวนนักเรียนเนี่ยนะครับ ให้แต่ละส่วนเท่ากับ x นักเรียนทั้งหมดมีอยู่3ส่วนก็ 3x แล้วก็มีนักเรียนที่มาอยู่2ส่วน นั้นมีนักเรียนที่มาอยู่ 2x คน เนี่ยมันก็ไม่ต้องติดเศษส่วนโดยไม่จำเป็น อย่างนี้พอเข้าใจป่ะ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
โอเค ก็แจกขนมให้นักเรียนที่มาให้นักเรียนที่มานะครับคนละ1ชิ้น เพราะฉะนั้นจำนวนขนมที่ครูแจก จะเท่ากับจำนวนนักเรียนที่มาเนาะ จึงเท่ากับ 2x ชิ้นนะครับ บอกว่าคุณครูเนี่ยแจกขนมไป3ใน4ของที่เตรียมมานะครับไอ้ 2x ชิ้นเนี่ยมันเป็น3ใน4ของขนมที่คุณครูเขาเตรียมมา แปลว่า ส่วนที่เหลือที่คุณครูเขายังไม่ได้แจกเนี่ยคือ คิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ครับ คุณครูแจกขนมไป3/4ของที่เตรียมมา เพราะฉะนั้น ยังเหลือขนม อีก ประโยคนี้เหมือนจะบอกว่า คุณครูเขาเตรียมขนมมาเนี่ยแบ่งได้เป็น4ส่วน แจกออกไปแล้ว3ส่วน ได้แจกออกไปแล้ว3ส่วนแจกออกไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้แจก ก็ต้องอีก1ส่วนใช่ป่ะ งงๆป่ะครับ งั้นขนมส่วนที่ยังเหลืออยู่ก็ต้องเป็นอีก1ใน4ป่ะ
1/4
โอเคนะครับ1/4ของขนมที่เตรียมมา ซึ่งไอ้ตรงที่ไม่ได้แจกเนี่ยมันเท่ากับ6ชิ้นครับเนี่ยบอกว่ายังเหลือขนมอยู่อีก6ชิ้น นะ แปลว่า1ใน4ของขนมที่เตรียม นะ1ใน4ของขนมที่เตรียมมาก็คือ6ชิ้น นะ จะบอกว่า1ช่องเท่ากับ6ชิ้น ไอ้ตรงที่ไม่ได้แจกตรงนี้นะครับ1ช่องตรงนี้เท่ากับ6ชิ้น งั้นไอ้ส่วนที่แจก3ช่อง ส่วนที่แจกเท่ากับ3ช่อง ก็แปลว่าขนมนั้นถูกแจกไป18ชิ้น แค่นี้ก่อนงงๆป่ะ
ไม่งงค่ะ
ไม่
คุณครูเขาแจกขนมไป ให้นักเรียนคนละ1ชิ้นใช่ไหมครับ <coughs> จำนวนขนมที่ครูแจกจึงเท่ากับจำนวนนักเรียนที่มาใช่ไหม นั่นก็คือ 2x คน แจกขนมไป 2x ชิ้น แสดงว่า 2x ชิ้นเนี่ยก็จะเท่ากับ18ชิ้นนั่นเอง จำนวนขนมที่ครูแจกนะ เท่ากับจำนวนเด็กที่มาเท่ากับ 2x ชิ้นซึ่งก็เท่ากับ18ชิ้นก็เอามาเทียบกันเลยครับ เพราะฉะนั้น 2x ชิ้นเท่ากับ18ชิ้น 2x เท่ากับ18นะ จึงได้ x เท่ากับ18หารด้วย2ก็เท่ากับ9ชิ้นนะ x เท่ากับ9ก่อน คำถามคือนักเรียนห้องนี้มีกี่คน นักเรียนห้องนี้มีกี่คนนะ นักเรียนห้องนี้มี <coughs> นักเรียนห้องนี้มีทั้งหมด 3x คน <coughs>
ข้างบนยังไม่เสร็จครับ
เดี๋ยว <coughs> ตั้งใจฟังก่อนครับตั้งใจฟังก่อนนะจะได้คิดตามก่อนนะครับนะ เดี๋ยว ครูให้เวลาจดนะครับนะ คิดตามก่อนถ้าเรา จะลอกให้ทันอย่างเดียวลอกให้ทันอย่างเดียวแล้วเราไม่ได้ฟัง มันก็จะไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่นะครับ โอเคนะในห้องนี้มีทั้งหมด27คนนะครับ ไม่ใช่ไปหา 4x นะครับ นักเรียนทั้งหมดคือ 3x คน เอาช่วงนี้ก่อนนะ เหลือเป็นตัวลอลิงดีกว่าเนอะ เหลือ งงๆกับข้อนี้หรือเปล่าครับ
ไม่งงครับ